าะคนที่มีผู้แชร์ให้ผม ดาวมีคนคิดไม่ดีกับหนูไหมนะอ่ะเดี๋ยวดูให้ไพ่บอกว่า เขา ไม่มีใครที่คิดไม่ดีกับเจ้านะเหมือนกับเบื่อเบื่อโลกซะมากกว่า คนคิดไม่ดีกับเจ้าอะนะคือผมขอผู้แชร์นะใครใครต้องมีผู้แชร์ข้างล่างนะขอขอบคุณหัวใจคุณนะ นะสิบหกกันยาจะมีโชคไหมยังไม่มีโชคโชคไม่ขึ้นถ้าโชคขึ้นจะต้องเป็นเหรียญนะคุณดาวนะ ยังไม่มีคนคิดร้ายนะคุณดาวไปสวดคาถามหาจักรพรรดิเซ่ นะ เออคุณดาวนะสวดเยอะๆวันละ ร้อยแปดสิบจบสวดไปทุกวันนะเจ้าทั้งหลายเออคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบจัดมานะขอบคุณมากนะคุณดาว ผมขอผู้แชร์ก่อนนะอย่าให้ห่างเกินสองบรรทัดนะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามถ้าไม่มีผู้แชร์ถือสละสิทธิ์ไปเองโดยอัตโนมัติเข้าใจไหมพวกเจ้า